ตอนนี้ครอบครัวตระกูลกอก็มาอยู่กันถึงสามกอด้วยกัน หนึ่ง กอเกม
กอกลาง
กอโปรแกรม สอง
กอเกม
กอเกมน้องเกม สาม
กอกลาง
น้องกลางอ้าวไม่ใช่ฮะ อากลางนี่
คือเกมในเกมนะครับวันนี้เราจะมาเล่น ROV เอาไปเล่นกันไหม
วันนี้มีเพื่อนเกรียนของน้องแกมมาด้วย นั่นก็คือ
โคตรซีฟ
น้องเซฟนะครับโอ้โหนี่ครับ โฉมหน้า ของคนที่ ยอดไลค์สูง
บทมาด้วยไหม
น้องเซฟนี่อยู่คลิปไหนคลิปนั้นยอดไลค์สูงทันที
ดิงเจ้าระยะไกลเร็ว เอาจะได้เลยก็ได้ไง เดี๋ยวข้าจะเป็นกำลังเสริมจากระยะไกล
หัวเนี่ยหืมน่าตบมากเลยครับ
โอ้โหเจ็บนะ
เพิ่งตัดผมมาด้วยครับ อันนี้เกมเกมอะไรกันครับ
ROV
เย้
กดสิพี่เคส กดสิ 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 ตอนนี้เราก็เจอกับ เจ๊หนุ่ยแล้วก็ แล้วก็อาเซนิก้าแล้วก็ตัว
เฮ้ยอาเซนก้าไม่ใช่แล้วมั้ง
ตัวไหนไม่เดินเดมที่
หน้า
แกฝั่งเรามีอีลูเมีย
ตอนนี้ครอบครัวตระกูลกอก็มาอยู่กันถึงสามกอด้วยกัน หนึ่ง กอเกม
กอกลาง
กอโปรแกรม สอง
กอเกม
กอเกมน้องเกม สาม
กอกลาง
น้องกลางอ้าวไม่ใช่ฮะ อากลางนี่
ไม่เดิน
อาอา
ที่เป็นยาชีวาชีวาวา
เดี๋ยว มันผิดอันแล้วมั้ง
ก็อาสิเป็นยาไม่ใช่เหรอ ตูม เป็นไปได้ไงนี่ นี่มังกรมาแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวเคสจะเฟิร์สบัตรให้ดู
เปิดบัตรงั้นเลือ บ้า เป็นไม่ได้ไง โอ้ double kill โอ้ยเจ๊หนุ่ยไม่เอาเจ๊หนุ่ยไม่เอาเจ๊หนุ่ยเอาไว้เอาไว้ไอ้เจ้าเจ๊หนุ่ย
double kill ด้วย
นี่ เรียกว่าเจ๊หนุ่ยนะทุกคนให้มันดู easy
Easy
อีซี่บอย
ตายฮะ
ยังไม่ตาย
โอ้โห
กูยังไม่ตายแต่จีน่าตาย
เหรอ
เออ แล้วกูก็ตาย
Feel the sun มาแล้วพี่ Feel the sun มาแล้ว
ฟันเดอร์ฟิล
Feel the sun Double kill
ปัด
ลาลาลาช็อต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 
ลัดช็อต ลัดช็อต อ้านี่นี่ปัด
ตายแน่นอนพี่เคนพี่เคนไม่น่ารอดเอ้ยรอดได้ไงวะ
มึงอย่ามาดูเคส
ตุ้ม ไม่ตาย
อย่ามาดูถูกเคสกูเนี่ย
แม่ย้อย
ไม่ย้อยเป็ดเป็ด
ไม่ใช่นะทุกคน
เป็ดมาจากไหน
เออคนละช่องกัน
เป็ดมาจากไหนครับเนี่ย
เมื่อคืนแม่ย้อยทำคลิปอะไรนะ
ลุกลุกลุกโอ้ยโอ้ยหกร้อยหกร้อยหกร้อย ระวังนะ ลง Feel the sun
วันเดอร์ฟิล
Feel the sun
ลาดช็อตทิป
เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมนึกถึงเซตนั้นมาได้นั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวค่อยออกแล้วหนึ่ง
อือ อืออืออือ อืออือ
เล่นเกมอะไรครับเนี่ย
Feel the sun
มาดิ
Free Fire Free Fire โอ
มาดิไอ้กบไอ้กบ
้ กำลังฮิตเหมือนกัน
อย่ามาดิ
ทุกคนไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนด่า
ใครจะด่า
อืม
อีลูเมีย
<laughs> ใครจะกล้าด่ามึงมึงตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วมึงตีเอา
นี่แน่นี่แน่
เจนุยเฮ้ยเจนุยเจนุย เพื่อเจนุยไม่ตาย
เมื่อคืนเพื่อนๆเมื่อคืนน้องแกมก็ไปทำ challenge กันด้วยนะ
อืม
ซื้อของเซเว่น
เออเออเออ ไปแล้ว
เล่นไปดูกัน
ใช้เงินเกินงบด้วย
ไปแล้ว
บอกว่าให้ไปดูกันเองอย่า spoil
<laughs> อืม
ปล่อยเก่ง
spoil เก
สวย
ม
เรื่องมันแกไม่เก่งเนี่ย ทำไมเอนโตไม่เข้าป่าครับนี่
ก็อืมก็ว่างั้นแหละ
อ้า อือว้า
เป็นครั้งแรกนะเนี่ย ใช่เนี่ย
ใครตายวะ
กบ
กบเฮ้ยกบตาย
อะไร protect ยอน อะไร protect ยอนฉันไม่ต้องการการคุ้มกันนะ บูยูไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดเกม
อะไรนะกูลูกใคร
ไม่ใช่แต่มันชื่อว่าบูยูไข่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวอันนั้นทัศโมจิกู
ยาตุ้
โอ้ ยยูเมียยังแรงเด็ก
ม
อ๋อเซฟนี่โหดน่าดูนะครับ
โคตรโหด ก็มันเออก่อนเจอก่อนมันจะไม่โหดได้ไงวะ
ไปแล้ว
ที่หน้าข้ามันดิ
กูไม่ตายกูไม่ตาย
กูไม่มี กูไม่มี ไม่มีวันตายใช่ไหม
ใช่
มีลูกเมียมึงจะตีบอมทำไม
Two hours later.
อย่าลืมกดไลค์ช่องแกรมเด็กเกรียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเกมเด็กเกียร์ด้วยนะครับ
เย้
บ๊ายบายครับ
เอ้ย